โอมจะเป่าคาถามหาระรวย ใจเย็นๆใจเย็นๆผมนั่นใช้มีชื่อว่าอ่ำอัมพวา เป็นนักร้องอยู่คู่มานานแสนนานรับงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นงานในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลงานวิกงานวัดงานขัดท่อผมก็ไป หลายคนอาจจะแปลกใจกับผมนะครับแต่จริงๆก็ คล้ายๆกันบางทีก็อยากเป็นหมอบ้างครับผม ผมจะได้หน่อยกันบ้าง คนนี้คือซินด้าแฟนผมเองครับผม เธอชื่อเบนด้าเมื่อกี้เธอทำอะไรเธอ ฉันบอกเธอกี่ครั้งกี่หนตอนฉันกำลังทำการแสดง ทำไมเธอ ตอนฉันทำการแสดงอ่ะให้อยู่เฉยๆเธอไปเลยนะฉันหมดรักในตัวเธอแล้วคนบ้าอะไรชื่อยากยาถ่ายพยาธิ เดี๋ยว เธอเอาจักรยานเก่าๆของเธอไปด้วย ฉันบอกกี่ทีแล้วอย่าให้ยายมาใส่ร่างอยู่ ดูสิจมูกยุบติดกระโหลกไปแล้ว ถ้าครั้งหน้าเธอมาแล้วก็ฉันจะเอาตะข่ายดักปอบมาดักเธอไม่ต้องไปพูดไปก่อน ในที่สุดเราก็กำจัดเบนด้าออกจากชีวิตได้ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆขอมโหรี
ทีเดียวไอ้น้อง คืนนี้พี่จองโต๊ะมุมด้านใน ขอมุมสลัวสลัวรู้ตัวว่าต้องร้องไห้ไม่อยากให้ใครเห็น
น้ำตา ไม่เป็นไร ต่อ ผมไปโดนใจผู้หญิงคนหนึ่งไว้ครับ เธอชื่อว่าอะไรผมไม่รู้ แต่เธอน่ารักมาก เธอทำงานอยู่ร้านนมคนนี้ เสียอ่ำคนนี้จะไปจีบเธอ เอาเสียมาแล้วบริการเสียหน่อย
Papaya.
เสีย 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 เสียตีนหนูค่ะเสีย
ฮะ
ตีนหนูค่ะเสีย
โอ้ เสียขอโทษ
ตีนหนูอะ
เสียตีหนูเหรอ
ค่ะ
เสียลืมไปเมื่อก่อนเสียนะดิ้นประจำไม่ได้ดิ้นตามผับตามบาร์นะครับยามตบครับผม
อ๋อค่ะ แล้ววันนี้ เสียจะรับอะไรดีคะ
ตอนนี้เสียอยากรู้ว่าหนูชื่ออะไร
อ้อ ลืมไปเลย ฮัลโหล
เล่นไปลูก
ชื่อเขียวเสวยค่ะ
อืม
เป็นลูกเจ้าของร้านนม ร้านชื่อว่า นมโต แต่เห็นนะเสี่ยมาร้านหนูทุกวันเลย
อืม
เสี่ยต้องชอบเลยเหล่านี้แน่เลยอะ
มั่นไว้ลูก
ต้องบริการดีๆเท่าไหร่วะ เสี่ยคะ
ขา
รับอะไรดีคะเสี่ย
มีอาหารแนะนำเสียปะล่ะ
อาหารป่าไหมคะ
อาหารป่าดีนะเสียชอบกินมีนางไม้ไหม
ไปกินป่าหิมพานต์ไหมคะเสี่ย
มันมีอาหารทะเลบ้างไหม
อะไรล่ะคะเสี่ยได้เลย
ยำเรือประมงทอดกรอบมีไหม
ไปกินทะเลไหมคะ
ไม่มี อ่ะมีอะไรให้เสียเอามาแล้วกัน
มีขนมหนูก็จะเอาไหมคะ
เสียจริงๆแล้วเสียเป็นคนรักครอบครัวแต่ถ้าหนูเสนอมาขนาดนี้ก็ก็ได้
ก็ได้นะคะ ก็มีนมร้อนนมเย็นชาเย็นโอวัลตินไมโลที่สุดท้ายและทุกซอยห้าบาทร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรค่ะเสี่ยจะรับอะไรดีคะ
เออ พูดมาขนาดนี้เสียก็ต้องเอาแล้วล่ะ
เอาอะไรคะ
เสียขอและจะซอยที่หนึ่งแล้วกัน
อ๋อได้ค่ะรอแป๊บหนึ่ง
เสียเสียขอกล่องอุ่นๆนะเสียชอบกล่องอุ่นๆ
อ๋อได้ค่ะ แป๊บนึงค่ะเสี่ย
จ้ะ
เออเสี่ย
จ้ะ
เห็นเสี่ยมาร้านหนูทุกวันเนี่ยเสี่ยคิดอะไรกับหนูปะ
บ้าใครจะไปชอบคนอย่างเธอคนบ้าอะไรขาวก็ขาวสวยก็สวยอวบจมูกโด่งตาโตนี่เตะตัดขาล่วงเลยอีนี่
เสี่ยก็ว่าหนูเกินไป
ฮะ เสียก็หยอกเล่น
ค่ะ
อ่ะเงียบลูกอย่าเงียบลูก
จ้า
ต่อลูกต่อ
เสีย
จ้า
แล้วเสีย
ฮะ
มีอะไรอ่ะบอกหนูได้นะ หนูรับฟังทุกอย่างเลย
จริงๆแล้วอ่ะ
รับฟังรับหลังเลย
เหตุผลที่เสียมาร้านนี้ทุกวันอ่ะก็เพราะว่าเสีย ไฟไฟก็เพราะว่าเสีย เลิกกับแฟนมา สีเสียสีเสีย
เอาได้ค่ะได้
ก็เพราะว่าเสียเพิ่งเลิกกับแฟนมา อย่ากรุณาอย่ากลีกลายครับผม ให้ผมได้ทำการแสดงอย่างราบรื่นนะครับน้อง
เราพรุ่งนี้ไหมคะเสี่ย
ฮะ ฮะ
เราพรุ่งนี้ไหมคะ
อ่ะจริงๆแล้วเสียเพิ่งเลิกกับแฟนมา เสียไปเจอเขาที่ตลาดเสียเห็นเขากำลังฆ่าหมูด้วยมือเปล่า แค่นั้นแหละ เสียรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้แหละคู่ชีวิตของเสีย ทุกๆเช้าเธอดูแลเสียดีมากเธอจะออกไปล่าสัตว์มาให้เสียกินทุกวัน ยิ่งเสียพูด เสียก็ยิ่งคิดถึง มีเธอเหมือนมียาระบาย ชีวิตของเสียเสียรู้สึกว่า เสียไม่โอเคเสียอยากจะไปขอโทษเบนด้าเหลือเกิน โอ้ อย่างเงียบลูกต่อลูก
เสี่ยคะ
ฮะ
แล้วพอแล้วเสี่ยพอจะมีให้หนูสักครึ่งใจไหมคะเสี่ย
แต่ว่าเสียยัง เสียยังไม่พร้อมอ่ะ
ลืมไม่ได้แต่จำไว้ก็ได้ให้ใจได้สบายก็พอ ลืมไม่ได้แต่ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียว อยากขอแค่ครึ่งใจ ใจจะเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขา ไว้ครึ่งใจ ครึ่งที่เป็นคนจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่งไปแซมหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจ ขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอ
เสียเสมอ
ค่ะเสี่ย
เสียขอโทษอ่ะ
ทำไมคะ
เสียก็รับรักหนูไม่ได้เสียยังลืมไม่ได้ไม่ได้
เสี่ยคะ
ฮะ ไม่ได้โฟโล่
เสี่ยเสี่ยคะเสี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
เสี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ เธอเธอเอาหัวไปเช็ดขี้มาใช่ไหม
ทำถูก แล้ว ที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ